สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้วันดีฤกษ์ดีนะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่ติดตามผลงานของอู่หรรษาค่ะ วันนี้มาเยี่ยมชมตัวจริงนะคะ รถของทางร้านนะคะ ชอบถูกใจในคันนี้ ก็พร้อมรับกลับไปใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยี่ห้อฮิโน่เมกานะคะ หัวตอนเดียว เครื่องคู่ตัวของคันนี้จะเป็น 7E นะคะ common rail เทอร์โบเป็นคัสซีนอกพร้อมใช้งานค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นสีเทาแลมโบค่ะมุกเอฟเฟกค่ะลูกค้า ชุดแต่งนะคะ แปลงหน้านะคะ แล้วก็เป็นแก้มมีไฟเลี้ยวกันชนย้ำหมุดบังฝุ่นหน้านะส่วนตัวกระจกลูกค้า เอาเฉพาะบานใหญ่ซ้ายขวากลมนะคะราวไฟก็เน้นเป็นราวไฟเดียวนะคะ เราก็จัดให้ตามสั่งของลูกค้านะคะ พร้อมรับกับอีกคันนึงค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษาค่ะ ตัวนี้เป็นเทาแลมโบมุกเอฟเฟกนะคะ สเปคของกระบะคันนี้จะยาวอยู่ที่3.60 เมตรนะคะ เป็นราวระแนงสามไม้ความสูงของเสาก็จะอยู่ที่ 85 เซนนะคะลูกค้า ส่วนสเปคของฝาข้างเป็นฝาข้างความสูงอยู่ที่ 50 เซนนะคะ เป็นลอน3มิตรลอนคู่ เราเน้นความแข็งแรงด้วยการใส่กระดูกขั้นกลางให้นะคะลูกค้า ส่วนงานเชื่อมกระบะเป็น CO2 ทั้งคันโชว์ตะเข็บแบบนี้นะคะ มองใกล้ๆก็จะเล่นลายเอฟเฟกต์สวยๆเลยนะคะตัวนี้ งานละเอียดมากๆค่ะลูกค้างานสีเนาะส่วนการเล่นลายคันนี้ก็จะมีชมพูเขียวดำขาวแล้วก็เทาแลมโบนะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะถ้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากรับรถดั้มสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมนะคะ ที่อู่หรรษากันได้นะคะ มีมากมายหลายคันหลายรุ่น หลายตัวอย่างสเปคการตกแต่งให้ลูกค้าได้แวะเยี่ยมชมชอบแบบไหนก็สั่งได้จับจองได้ที่อู่หรรษานะคะ เรายินดีบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ดุจญาติมิตรของเราเองนะคะ เช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากอู่ให้ทุกๆคันนะคะ เดี๋ยวมาดูงานช่วงล่างกันบ้างค่ะตัวนี้สำหรับคันนี้ก็จะเป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานข้างล่างก็เงาวิ้งวับแบบนี้ แหนบเราก็เสริมให้พร้อมใช้งานค่ะ ของเหลวน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ประกอบเลื่อนช่วงล้อถ่ายเติมให้ใหม่ พร้อมเสริมแหนบให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้าแบตเป็นแบตใหม่ทำที่ล็อกให้กรองดักน้ำมันก็ใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยเป็นสเปค3.60 เมตรนะคะคันนี้เทาแลมโบสียอดฮิตในปีนี้เลย ที่ลูกค้าหลายๆท่านชื่นชอบนะคะ แล้วก็ได้สั่งทำนะคะ หรือว่าบางคันเราทำขึ้นมาถูกใจลูกค้ารับกลับไปใช้งานอย่างเช่นคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยมากๆค่ะลูกค้า ถ้าท่านไหนมองหาอยู่แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหัวลากคัสซีหรือว่าชุดตัดลูกค้าอยากสั่งประกอบทางอู่ก็ยินดีนำเสนอนะคะ ชอบแบบไหนก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะลายสวยมากๆค่ะลูกค้า สีเงาวิ้งวับเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งการเดินท่อนะคะ ท่อตัวนี้จะเป็น หม้อก๋วยเตี๋ยว 8 นิ้วแฝด3ให้นะคะ เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้าตัวนี้ สวยๆเลยอีกคันหนึ่ง เทานะคะ ลูกค้าก็จะเล่นเอฟเฟกต์นะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ FC จากอำเภอพรเจริญนะคะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ ที่ได้ติดตามผลงานของอู่หรรษานะคะ วันนี้ก็มาชมรถตัวจริงจากทางอู่นะคะ ชอบถูกใจในคันนี้นะคะ รับกลับไปใช้งานพร้อมเลย ก็ขอให้ลูกค้าของเรานะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการใดๆ ขอให้มีงานหลั่งไหลเข้าหาลูกค้าเยอะๆนะคะ เดินทางก็ขนดินขนอะไรก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะคะ ถ้าอยากรับกลับไปใช้งานอีก หรือว่าญาติพี่น้องเห็นผลงานของคันนี้ ชอบถูกใจอยากจะสั่งทำหรือว่าอยากจะรับกลับไปใช้งาน ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนจับจองได้ที่อู่หรรษาค่ะ เรายินดีบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยหรือว่า FC ในต่างแดนนะคะ ที่ไปทำงานหาเงินในต่างแดนนะคะ เราก็ยินดีบริการทุกๆท่านนะคะ เป็นส่วนหนึ่งครอบครัวของเรานะคะ อู่หรรษาค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ เรามีรถสวยๆลงใหม่หรือว่าทำเสร็จใหม่นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบถูกใจสักคันหนึ่งก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนจับจองได้ที่อู่หรรษานะคะ ยินดีต้อนรับยินดีบริการทุกๆท่านค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ